Water, look.
Yeah, set in water. Kiama down Inawara.
Minnamurra.
Inawara, something like that. And what's that? Not bridge นะคะ not bridge. Like a lake นะ lake.
No, it's not.
Not lake. What that? สวยงามค่ะทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เป็นแม่น้ำเนาะ แม่น้ำทะเล แยกมาจากทะเล ที่ไคอามาดาวที่นาวาร่า something like that สวยงามค่ะทุกคน ดูน้ำลงนะคะ น้ำลงไปแยะเลย แล้วก็จะมีคนตกปลากันเต็มเลยนะคะ ทุกคนฝั่งนู้นนะ เห็นไกลๆนะคะ คนตกปลากันเต็มเลย เราก็สองคนก็พากันมาเดินนะ เดินเล่นกันนะทุกคน ไปแล้วเราจะพาไปเดินฝั่งกันนู้นกัน บ้านติดคลองตรงนี้เนาะ เขาเรียกอะไรนะ ที่มันมีเขาไปหาหอยกันอะ คลองหลอดคลองหลอด <laughs> คลองหลอดหรือเปล่านะ ดูสิ ป่าชายเลน ลักษณะเหมือนป่าชายเลนนะทุกคน ดูสิ สวยงามนะ ดูนกนางนวลบินนะคะทุกคน ป่าชายเลนประมาณนั้นนะทุกคน มีเรือจอดไว้ตรงนี้นะ เวลาเขาไอ้นี่เขาก็จะน้ำเยอะเขาก็จะหน้าพายเรือ พายเรือเล่นกันนะ บ้านติดตรงนี้เลยอากาศดีมาก ตรงนี้เหมือนป่าโกงกางบ้านเราเลย ป่าโกงกางเหรอ ป่าอะไร สวยงามนะคะทุกคน สวยงาม นี่ไง เหมือนป่าโกงกางบ้านเรา เวลาน้ำลดเนาะ เขาก็จะมีสะพานลงไปกัน ตรงนี้ The walkway บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน บ้านสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านหนึ่งนะ เขาดูแลดีมากเลยเขา ดอกไม้เต็มบ้านเลยทุกคน Your bill อันนี้บ้านสไตล์เก่า นี่บ้านสไตล์ใหม่ๆเดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้ใกล้ๆกันนะ I walk see flower here. Look at that beautiful ทุกคน หญ้ายังสวยเลย โอ้อันนี้สีม่วง คนละม่วงนะ อันนี้ม่วงเข้ม ม่วงเข้มทุกคนคนนก อันนั้นคนละม่วงนะทุกคน สวยงามค่ะ สวยงามมากเลย เอาบรรยากาศไคอามาดาวนะคะทุกคน จะเป็นคลองนะ สวยงามสวยงามบ้านเมืองเขา โอ้ swimming pool เด้ เขามีสระส่วนตัวของเขา บ้านนี้ เหมือนบ้าน เอาไว้พักผ่อนเลยอะไว้พักผ่อนตาก อากาศของคนที่ บ้านหลังนี้ใหญ่มากเลยทุกคน ไว้พักผ่อนเนาะ คนรวยเขาก็ มาสร้างบ้านหลังใหญ่ๆไว้นะ เขาก็มาพัก ผ่อนกัน นอกเมืองกันนะ ผ่อนนอกเมือง The big house, this one,
I almost need I even
this house nice.
block of land.
Yeah, still empty. ดูสิทุกคนอากาศดีขนาดไหน ได้ยินเสียงตรงนู้นก็ทะเลนะ อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งข้ามไปตรงนู้นนะก็เป็นทะเลนะทุกคน ข้ามป่า beach over there cross the jungle ข้ามป่าตรงนู้นก็เป็นทะเล ได้ยินเสียงทะเลนะทุกคน ข้ามป่าตรงนู้นเป็นทะเล ถ่ายมาให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันนะทุกคน อากาศดีๆ อากาศดีมากเลยค่ะ ปิดกล้องเฉยเลยนะคะ มาดามก็อยู่ตรงนี้นะคะ Madam grandmum นะคะ Madam grandmum นะคะ หรือมาดามออซซี่นะคะ หรือว่ายายเอียดนะ ก็อยู่ตรงนี้ ก็พาทุกคนมาเที่ยวดูแหล่งน้ำของเขานะ สวยงามนะ ตรงนี้ยังสวยเลยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูอีก โอ้เห็นไหม ทางนี้ยังสวยเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ Madam grandmum นะ เป็นกำลังใจให้ยายเอียดเด้อทุกคน จะได้หาคลิปดีๆมา ให้ทุกคนได้ ดูอีกนะคะ พาเที่ยวออสเตรเลียนะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะ บ๊ายบายจ้า